วิธีปิดเปิดฟังก์ชัน Step Sensor ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด Step Sensor อยู่ตรงนี้ ซ้ายสุดเลย จะมีรูปคนเดินผ่านประตูท้ายตรงนี้ วิธีใช้ก็คือกดเปิดกดปิด พอเรากดปิดสวิตช์สวิตช์ก็จะบุ๋มไปนิดนึง พอเรากดเปิดระบบ Step Sensor สวิตช์ก็จะเด้งขึ้นมาหน่อยนึง จะเหลื่อมๆขึ้นมาหน่อย ส่วนมากเราจะปิดระบบ Step Sensor ตอนไหนบ้าง ก็คือตอน หนึ่ง ตอนล้างรถ สอง ตอนที่เราเปิดประตูท้ายค้างไว้ แล้วก็ขนของขึ้นลงรถ หลายๆ รอบหลาย ๆ เที่ยว สาม เมื่อเราจอดรถแล้วเรานั่งเล่นท้ายรถ หรือนั่งปิกนิกท้ายรถ หรือว่ามีความจำเป็นต้องเดินผ่านท้ายรถบ่อยๆ สี่ เมื่อเราอยากปิดเราก็ปิด เมื่อเราอยากเปิดเราก็เปิด เอาที่สบายใจ เปิดปิดสะดวกมาก